เอาพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องขอต้อนรับสู่ตลาดควาย บุปผาลูกคอกสองตัวตะก้อน้อยบ่ ว่าแม่นยีนั่งหน่อยเด้อนั่งหน่อย
ของรถทะเบียน6049กาฬสินธุ์ เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วครับไปขยับรถจะเข้าเลยครับ ไปขยับรถเดี๋ยวคนจะเข้าเด้อ
เดี๋ยว
6049
ให้เพิ่นบอกก่อน เอา เบิ่งผู้สาวน้อยสองตัวเนาะแม่เนาะเปิดตัวเท่าใด
คู่นี้15,000 บาท
15,000 บาทตกตัวละ7,500ตัวแม่สาวน้อยสวยๆผู้ใดต้องการไปเลี้ยงหญ้ากำลังหลายตัวนี้เอาไปเขาคอกเขาขุน แม่สาวน้อย
สาวน้อยน่ารักน่ารัก
สวยๆครับพี่น้องครับ 17,500 บาท วะ งามอยู่นะเอ่ยเนาะ
จ้า ตาเลี้ยงอยู่ได้
ไปเลี้ยงอยู่ได้เพราะเอาไปเลี้ยงอยู่ได้ราคาซื้อสองตัวให้ถือก็นี่
จ้า
โอ้ยปุ่นน่ะ จอมเล่าพี่น้องจอมเล่าจอมหมุนติ้วติ้วเลย
ส่งฟรี100 โล
ตรงที่กระลอยโลคนนะเอา
ต่อรองได้
เมื่อที่เราเรียกโทรศัพท์มา
099
099
157
157
4941
4941ควายทางไหน
หนูนางฟาร์มค่ะ
ฮะ
หนูนางฟาร์ม
โอ้หนูนางฟาร์มมีเฟซมีเฟซมีหยังบ่ไปหาเอาเนาะ
นี่หนูนางฟาร์มนั่นแหละ
เอา ตัวแมงสองตัวโทรมาพี่น้องครับของอยู่นี่ มา เงาๆเลย นี่ตัวผู้เท่าไรละพอตัวนี้ 15,000เขาหายตัวแล้วตอนนี้
หน่อยเนาะ
ฮะ เขาหายอะไรมาไงตัวนี้ สิขายเท่าไหร่ถามก่อน
สิขาย14,500
เอาลดลงมาอีก500ตัวแม่บ่ โอ้ตัวแม่ผมนึกว่าตัวผู้เอาตัวแม่พี่น้อง14,500ให้นั่งหน่อยเนาะมันจะได้มันได้ถึงปียัง
มันมีพิษเล็บหน่อยนึง
อ๋อเรียกเป็นยักษ์หน่อยนึงเนาะ มีเบอร์โทรศัพท์บ่ มีเบอร์บ่
ฮะ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ เบอร์โทร จำบ่ได้
บ่อยู่กับหลานผู้ดี
โอ้บ่เป็นหยังครับพ่อจะบ้านใด
นั่นไปเบิ่งกอบฟาร์มไปถ่ายรูปเลยกอบฟาร์ม
อ๋อก็ฟาร์มเนาะเอา14,500ตัวนี้เด้อ เพิ่นกำลังซึม โอ้ย ฝุ่นฝุ่นฝุ่น โอ้ เจอพอพันแล้วเว้ยบอกง่ายหนึ่ง
อุ้ย
เพิ่นห้องอะไรไปไหนครับนั่นห้องอะไรไปตัวใหญ่ๆนั่น
48
40
เขาแล้วเขาก็เอาเขาคืน
48บ่ เขาขึ้นบ่
เจ็บเพราะว่ามันเจ็บเจ็บคืน
โอ้ มาเข้าตลาดควายดีกว่า หลายตัวอยู่พี่น้องครับ โอ้สิไรจังไดเนาะสิไรถึงนี่ มีจักตัวหรอพอ
โอ้เนี่ย
คู่นี่เนาะเอาดำๆนี่เนาะ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เมียสองเอ๊ะไฟได้จุดไฟยังขึ้นคิ้วๆหึ ร้อยมาได้พอตัวนี้
54,000
สองตัวนี่บ่สองตัวนี่54,000 เมตร 45กว่าๆความสูงตัวเมียสองตัว เบิ่งไทยเราพี่น้องครับ 54,000ผมอยู่ตลาดควายพี่นี่โซนตลาดควายพี่น้องครับอยู่เนาะ คุณครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ 54,000รถกำลังออกเว้ย มีมาเท่านี้บ่
ครับ
แล้ว ตัวนี้บ่แม่นเนาะ ขอเลขโทรศัพท์พอ
082
082
73
73
66
66
479
479โอ้ยเอาให้ได้คลิปเดียวบ่เข้าข้างในนะพี่น้องเพราะฝุ่นหลาย จักโตแล้วครับนี่ผู้น่ะ
สี่ตัวครับ
4ตัวบ่ มื้อนี้เป็นไงราคาควายมื้อนี้
โอ้ยถือแห้งครับ
เวียดนามมันมาบ่มื้อนี้ มาแต่มันซื้อตัวใหญ่เห็นบ่โอ้เอาต้องถามเขาเด้อพี่น้องต้องถามเขาก่อนน่ะถึก4ตัวเท่าใดอ้ายไปมาจากมึง แม่ลูกบ่
แม่ลูกนี่ว่า38
นี่ลูกบ่
แม่นครับ
ลูกผู้ลูกเมีย
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้38,000นั่นแม่อยู่หั่นเนาะ
นี่แม่มัน
โอ้นี่แม่เขาเหงานี่ลูกเขาสั่นเนาะ38แล้วลูกเขาสั่นตัวไหน ตัวแม่เนาะลูกแม่เท่าไหร่ครับ คุยเท่าไหร่ 28,000มุ้ย เดี๋ยวนะ ขอเลขโทรศัพท์เนี่ย
096
096
939
939
4202ครับ 02
4202ไปทั่วราคาพี่น้องครับ ผมอยู่ทางออกพื้นที่พี่น้องโอ้ยขี้ฝุ่นเหรอ นี่ก่อน
เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายงัว ถุงสีขาวเบอร์6นะครับ เอาขั้วครับ
โอ้เรียบแตกเลย
เอาสัญญา
มาเบิ่ง หอยเวนิดประเทศนี้เอามาก็ไอ้มานี่
ครับ
มาจะกี่ตัววันนี้หอยเวนิดเด้อตะกราน
อ๋อกล้วยเนื้อมา10ผุนแล้วครับกล้วยเลี้ยงมา2
สิบแต่ว่า ถ่ายค่อยงามกันลูกกันเนาะเอาตัวนี้ก่อนเอา ผมถ่ายได้หาที่แหละผมจะเอาแปดที่เดี๋ยวเกิดกลับประเทศนี้ เอาควายงามพี่น้องครับควายแม่ลูกเนาะไอ้เนาะตอนนั้นเนาะ ลูกคนเป็นตะแพงพี่น้องนอนอยู่เนาะลูกจักเดือนอะไรนั่นแต่จักมือล่ะ
ได้6 มื้อครับ
<laughs> ออกสนามเลยไม่รู้บอกได้ได้
ภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟเนาะอ้าวลูกใส่เบิ้งเบิ้ง ตื่นลูกไหม
เมื่อยไร
ลูกนั่งลูกภูเขาไฟ
แข้งขา
ใส่อยู่
เกิดเหตุอ่ะ
ตัวเมียตัวผู้ไอ้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ลูกภูเขาไฟเลยพี่น้องพอพันพอโอ้ย งามตัวนั้นง่าย หน้าตามันได้เขาอัตลักษณ์เขาทุกอย่างเนาะ แม่อ่างบักใหญ่นึงพี่น้องครับไล่มาได้เปิดไว้ 65เอาหอยไว้นิดเด้อครับตะการโอ้ยสะดือยังมนุษย์เลยเนาะ สะบื้อบ่ออกเลยไหม ฆ่าอยู่เลยออกสนามเลยฆ่าออกสนามเลย หอยไว้นิดเบิ่งอ่างบักง่ายนึงพี่น้องครับ พอต้นต้ออะไรพี่น้องครับนี่เขาจุดต้อนี่ เหม็นหอดสนามงัวพุ่นเอา หอยไว้นิดขอเบอร์เลยขอเบอร์
ครับ093
093
329
329
3601ครับ
3601ไปต้องการหาหอยวินิตการพืชผล อันนี้ผมอยู่ข้อของต่างประเทศพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน อุ้ยหลายแห่งพี่น้องครับเบิ่งเอา อันนี้ตัวใหญ่สิชาโลเล่ ซื้อเสร็จแล้วเขาก็เอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถ ฝากไว้ในคอกตัวละ20 บาท นี่คอกฝากแต่ว่าเป็นคอกต่างประเทศเขา ไปขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับ พูดนะ ตัวบอกใหญ่นึงพี่น้องครับมีตัวใหญ่เลย โอ้ยบอกนั่นดิเซิงเขาเว้ย นี่เวียดนาม โอ้เวียดนาม มุกดาหาร เวียดนามมันก็ซื้อควายตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่สิพี่น้องครับ รถกระเทียมถอยออกแล้วพี่น้องครับผม รถเริ่มถอยออกแล้ว เปลี่ยนสีนี่ไปเวียดนามเมื่อพี่น้องตัวยังเลย